อ่าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ทางอ้อมะขามโพงพาชมวัวลานก่อนเอาดูลูกแต้มก่อน อ่าลูกแต้มลูกลูกแต้มลูกรอนี่นะครับลูกแต้มครับท่านผู้ชม
แต้ม เนี่ย
เนี่ยครับลูกแต้มนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นวัวหลานตัวเก่งตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ อ้อเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งว่า เป็น ประวัติเป็นยังไงอ่ะ
ประวัติบาหลองก็ไม่ไม่เคยแพ้ใครครับง่ายๆ
ไม่ไม่เคยแพ้ไฟประมาณกี่ไฟละ
สิบไฟต์ได้ครับ
ประมาณสิบไฟเนาะ
ครับ
ไม่เคยแพ้ใคร นะครับเป็นวัวซื้อจากที่ไหนครับเนี่ย
ซื้อจากอ่าดั้งเดิมไปลูกลูกเกิดเข่าย้อย
เขาย้อยเนาะลูกเกิดเขาย้อยนะครับเนี่ย
ครับ
ก็ซื้อมาตัวนี้ก็เขาก็เสียณมากี่ปีแล้ว
ตกสิบสิบปีแล้วครับ
สิบปีเนาะตัวนี้เขาอายุเยอะเลยนะเนาะ
เยอะครับ
ประมาณเท่าไหร่อายุผมตอนนี้
น่าจะ
ถึงถึง
เบียดเบียดเบียดยี่สิบปี
เกือบยี่สิบเนาะ
ครับ
อืมเกือบยี่สิบนะครับตัวเนี้ย ถือว่าเป็นวัวลานที่ทำให้คนรู้จักอ้อ อ่ามะขามโพงเนาะ
ใช่ครับ
สมัยที่เราเล่นวัวลานตัวโน้นนะ
ใช่
อืม นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นทำเนียบวัวลานรุ่น รุ่นชื่อดังในตำนานเนาะบาลอง บาลองรุ่นใหญ่เนาะทีเนาะอ่ารุ่นใหญ่ชื่อดังในตำนานนี่แหละครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ะมีตัวไหนอีกที่
ก็มาพ่อวัวเลยพี่
อ่าเดี๋ยวพาชมพ่อวัวเลยนะครับ เดี๋ยวดูไปชมวัวลานก่อนเดี๋ยวชมวัวลานด้านโน้นก่อนเดี๋ยวดู
มาวัวลาน ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวไปชมวัวลานก่อนครับ ก่อนที่จะมาแม่เหล่าวัวลานอ่า วัวลานที่อยู่ตรงนี้มีประมาณกี่ตัว
สิบตัวเลยครับ
สิบตัวเป็นลูกเกิด
อ่าลูกเกิด
ทั้งทั้งหมดเลย
ลูกเกิดเก้าตัวครับ
ลูกเกิดเก้าตัว
ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่ง
เป็นลูกซื้อ <laughs> ครับ
ลูกซื้อมา เอ๊ะทำไมอ่ะ ที่ซื้อ
ก็เห็นมันสวยดีก็ซื้อเข้ามา
ซื้อมาเป็นจะมาทำพ่อพันธุ์นี่เอาเอาเอาเป็นวัวลาน
เป็นวัวลานแล้วครับ
อ๋ออืม เดี๋ยวไปด้านโน้นดูด้านโน้น นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่นี่ นี่ใช่หมดเลยนี่ก็ใช่เนาะเนาะ
ใช่ครับ
อ่ายุ่งไหมนี่
ไม่ยุ่งครับ
ไม่ยุ่งเท่าไหร่เนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชม ผมหามุมกล้องก่อนนิดนึงก่อน มันจะได้สว่าง
ทางนู้นก็จะมา
ได้ได้ได้อ๋อเดี๋ยวผมดูมุมกล้องก่อนได้ได้ได้อ่าได้ได้อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ
อ่านะครับนี่คือ อ่า วัวลานนะครับวัวลานที่เกิดจากคอกนี้เนาะ เกิดจากคอกของอ้อนี่นะครับเนี่ย เนี่ย ตัวนี้
ตัวนี้ที่ไปจองแล้วครับแสนหนึ่ง
ทีนี้ที่เขาจองไว้แล้วเนาะ
ครับ
เนี่ย คนที่ไหนจองเนี่ย
คนเอ่อแกงกระจานนี่แหละ
คนแก่กระจานเนี่ยเนาะ
ครับ
ลองมาจับอ่ะเนาะตัวนี้เนาะ
ครับแสนหนึ่งสิ้นเดือน
อืม สิ้นเดือนนี้เนาะเขามาจับอืมอืมอืมตัวนี้ตั้งตัวนี้ตั้งชื่อไว้ดังนี่นี่ยัง
ชื่อมาเฮงครับ
มาเฮงนะครับเนี่ยนี่ชื่อมาเฮงนะครับแม่เขาอยู่
แม่ยูครับ
อยู่ในฝูงเนาะฝูงนี้เรียกฝูงฝูงโน้น
ครับ ฝูงนู้นครับ
ฝูงใหญ่เนาะฝูงใหญ่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูแม่เขาแม่เขานี่ให้ลูกมากี่ตัวละ
ครับ สองตัวครับ
สองตัวเนาะ
ครับ
ตัวนี้ตัวแรกหรือตัวที่สอง
ตัวนี้ตัวแรก
ตัวแรกเนาะตัวที่สองนี่เป็นตัวผู้ตัวเมีย
อืมน้องตัวเมียครับ
น้องนี่ตัวเมียเนาะ
ครับ
โอเคเนี่ยนี่นะครับมาเฮงนะครับเนี่ย มีคนจองเลยนะครับเนี่ยจองไปแล้วราคาหนึ่งแสนเนาะ
ครับ
อ่า อ่าตัวโน้นเป็นไงบ้างตัวโน้น
ตัวนู้นบาลองครับ
บาลองเนาะตัวนี้ตัวนี้
ครับ
แม่เขาอยู่ในฝูงเนาะ
อันอันนี้ลูกซื้อครับ
อ่าตัวนี้ซื้อเนาะ
ซื้อครับตัวแดงซื้อ
อ๋อซื้อมาจะตั้งใจเอามาเล่นโบราณเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมอืมไอ้ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เรามีของเราอยู่
ก็ ก็พอมีตังค์ผมก็ซื้อตัวละหมื่นอะไรมามาปั้นเอาครับ
อ๋อปั้นเออพูดพูดง่ายอ้อนี่ยังเล่นหนูลานอยู่ใช่ไหมตัวนี้
เล่นครับ
อ๋อเล่นอยู่เนาะอ๋อผมคิดว่าไม่ได้เล่นคิดว่าเลี้ยงอย่างเดียวคิดว่าเลี้ยงแล้วก็เอาวัวเราไปลองซ้อมดู
อ๋อ
อ๋อเล่นด้วยใช่ไหม
เล่นด้วยครับ
อ๋อเล่นด้วยเนาะอ๋อโอเค
นี่ก็ออกหลานยายไปแล้ว
อ๋อออกร้านใหญ่มาแล้วนะนี่ซื้อซื้อมานานเองตัวนี้
ซื้อมันได้สองปีแล้วครับ
สองปีตั้งแต่ลูกแอร์เลยป่ะ
ลูกแอร์ครับ
อืมเป็นวัวจังหวัดไหน วัวเพชรหรือกันนะ
อ่าราชบุรีครับ
วัวราชบุรีเนาะ
ครับ ตัวนี้ได้สองบาร์บาร์นอกก็ได้บาร์รองก็ได้
บานอกได้ลองได้เป็นไงดีไหม
ครับ ก็บาร์รองก็เป็นต่อสองหนึ่งสามหนึ่งตลอด
เลอ สนามจริงกี่ครั้งแล้วเนี่ย
สองครั้งครับ
สองครั้งเป็นไงชนะหรือแพ้
ชนะครับ
สองครั้งเลยเหรอ
ครับ
เลอ ชนะนี่สองบาไหน
บาร์บาร์รอง
บารองเลยนะอืมชนะนี่บารองสนามล่าสุดที่นานอย่างเนี้ย
เมื่อเอ่อวัดเสาคนครับ
สองคน
ประมาณสองเดือนที่แล้ว
อืม สองเดือนที่แล้วอืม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  มีชื่อยังตัวนี้
ชื่อม้าแดงครับ
หมาแดง
ม้าแดง
อ่านี่หมาแดงนะครับเนี่ยเป็นวัวที่อ้อเขาซื้อมานะครับเนี่ยนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่าอ้อเลี้ยงเอ่ออ่า เลี้ยงไม่เหล่าวัวลานอย่างเดียว แล้วก็เอาวัวเราไปซ้อมไม่ใช่นะเราเล่นด้วยนะ
ไม่ใช่ ก็เล่นเล่นด้วย
เราเล่นด้วยเนาะโอเคโอเคเข้าใจตามนี้นะครับอีกตัวหนึ่งตัวโน้นนะครับ
ชื่อเจ้าบ้าครับ
เจ้าบ้า
บ้า
เป็นลูกเกิด
ลูกเกิดครับ
ลูกเกิดเป็นไงมั่ง
ก็ เป็นรองสองหนึ่งเมื่อต้นเดือนที่แล้วก็ พวกแผงค่อมยกเลิกกัน
เลอ
ทับนอก
เลอ เขาเขาลงสนามจริงอีกครั้งแล้วนะ
สนามจริงตั้งบาลองมาร้อยพรอบเที่ยวหนึ่งแล้วก็ผูกนอกเที่ยวหนึ่ง
เป็นไงบ้างสองสองไฟอะนอกกันนอกนอกลองนะ
ตั้งรองชนะมา
ลองชนะแล้วนอกอะ
นอกเอ่อยกเลิกกันครับค่อม
เอาที่บอกเลิกกันเมื่อกี้เนาะที่คล่อมกันนะ
ค่อม
อืม แล้วสนามล่าสุดนี่บาลองหรือบานอกสนามล่าสุดนี่
บานอกครับ
บานอกที่ว่าเมื่อกี้นะ
ครับ
อืมอืมอืม นี่ก็อายุวัวประมาณเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะสามสามขวบครับ
สามขวบเนาะ แม่เขาอยู่ข้างในไหม
อยู่ครับ
เขามีน้องมีอะไรไหม
มีครับ
อืมอืมอืมโอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับตัวนี้ อ่า ตัวตัวไหนตัวนี้อ่าตัวนี้ ตัวนี้นี่ก็ลูกเกิดเนาะ
ลูกเกิดครับ
ลูกเกิดเป็นไงตัวนี้เป็นไงบ้าง
ตัวนี้เอ่อจะตั้งบาลองพวกนี้กับ
เด้อ
เมื่อเมื่อสองวันที่แล้ว
อ๋อไม่นานนี่เนาะ
ครับ
อืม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 
ที่หนองหนองพุทรา
เลอ กี่ครั้งแล้วสนามจริง
อย่างเพิ่งเพิ่งลงครั้งแรกก็พวกนี้กลับ
ก็ วันนี้กลับอ๋อครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อเราพูดคิดว่าหลายครั้งแล้วครั้งแรกว่าจะลงสนามจริงแล้วมันเลยไม่ได้เล่นเลย
ใช่ครับพวกนี้ครับ
แล้วสนามซ้อมเป็นไงบ้างสนามซ้อม
สนามซ้อมดีครับตั้งบาลองแข็งแรง
แข็งแรงเลยนะ
ครับ
นี่เป็นวัวบ่ารองเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
อืมตัวนี้มีชื่อยังตัวนี้
ชื่อโพกระทอ
โพกระทอ
ครับ
อืมโพกระทอ อืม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 อ้าวแม่เขาก็อยู่กันในฝูงเนาะ
อยู่ครับ
อยู่ในฝูงอ้าวนี่สองตัว อ่าตัวดำนี่ก่อนก็ได้ตัวดำนี่ชื่ออะไรตัวนี้
ชื่อไข่ดำครับ
ไข่ดำ
ไข่ดำ
น่ะนี่คือลูกเกิดเนาะนี่เนาะ เป็นไงบ้างเป็นไงดีไหม
ก็ นี่นี่ซ้อมอยู่ทับนอกดีครับ
ซ้อมอยู่เนาะ
ครับ
ทำนอกดีเลยเนาะ
แข็งแรง
อืมแข็งแรงเนาะ อืมกี่ครั้งแล้วซ้อมไปกี่ครั้งแล้วตัวนี้
ซ้อมสิบเที่ยวสิบครั้งสิบ
สิบครั้งเนาะ
ได้ครับดีครับ
ดีเลย ดีเลยเนาะ มีมีคนสนใจจะจองเอายัง
มีมีมีแล้วครับ
มีมีคนแล้วใช่ไหม
ครับ
มีคนมองแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเราจะมาจับเป็นเดียวเราจะมาตกลงราคาแล้วก็จับไป
ครับ ใช่
อืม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  โอเคอ่ะ อ่าตัวนี้ตัวแดงตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้านนอกเลยก็ได้ครับนะ ไม่ยุ่งนะลูกนะไม่ยุ่ง
ไม่ผิด
อืม อ่านี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
ชื่อประดูครับ
มาดูเนาะ
ครับ
นี่ก็ลูกเกิดเนาะ
ลูกเกิด
เป็นไงบ้างตัวนี้
ก่อบาซีบาห้าแข็งแรงนะ
อืมวางคานเนาะตัวนี้บาสี่บาห้าเคยวางบานอกบารองไหม
บาคาน ไม่ไม่ไม่เคยครับ
ยังไม่เคย
ครับ
อืมอืมอืมก็วาง
แล้วก็มีพ่อวัว อนาคตพ่อวัวพ่อพันธุ์
ตัวไหน
ตัวกำไรดำข้าง
กำไรดำเนี่ยเหรอ
ข้างใน
อ๋อที่อยู่ข้างในมีเหรอเอ้าผมคิดว่ามีแค่นี้ตัวตัวตัวนี้ตัวนี้ซ้อมอีกครั้งแล้วเนี่ย
ครับ ตอนนั้นซ้อมได้สิบเที่ยวเหมือนกันครับบาคาน
ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันนะเนาะแข็งแรงดีเนาะเบอร์สี่เบอร์ห้านะ
แข็งแรงครับ
โอเคอ่าเดี๋ยวดูอีก ตัวเล็กอีกโอ้โหผมคิดว่ามีอยู่แค่นี้เราไม่ได้ดูเลย
นี่ครับอนาคตพ่อวัว
เดี๋ยวหาแสงก่อน อ้าว ตัวไหนอนาคตพ่อวัว อ่าตัวตัวตัวไหนนะ
นี่ครับกำไรดำ
ตัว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 นี้นะ
ครับ
กำไรดำน้อยเนาะ จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหม
พ่อพันธุ์ตัวตัวตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเนาะ
ครับ
อ่าเข้าหมายว่าเป็นตัวที่สามเนาะ
ใช่ครับตัวที่สาม
ตัวที่สามกำไรดำนี่เป็นลูกของตัวไหน
ลูกอ่าแม่ดังดำในคอกครับ
อ่าแม่ด่างดำในคอกเนาะแม่เขาอยู่ข้างในใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นลูกพ่อยอด
นี่นี่พ่อเขามันคือลูกยอด
ครับ
อ๋อ อืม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  ไอ้ก่อนหน้านี้เขามีน้องมีพี่
มีพี่ขายพี่ไป
พี่พี่ไหม
สามหมื่น
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
อืมขายไปสามหมื่นแล้วเขามีน้องมา
มีน้องตัวเมียสองตัว
ตัวเมียเหมือนกันสองตัวก็เลยเอาคิดยังไงเอามาเป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้มองยังไง
ครับ ก็เอาไปใส่บาซีก็วิ่งขานพังครับ วิ่งทะลุเลย
อ๋อ อ๋อที่บอกว่าใส่บาตรสี วิ่งที่ว่าคานฟังเนี่ยเหรอ
ครับ ครับ
อ๋อตัวนี้เหรอ
ใช่
โอ้ ตาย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 วิ่งดีเลยเนี่ย
ครับเลยก็ก้
โอ ย
ระจายไปทำพ่อวัว
ก็เลยกลายเป็นพ่อวัวเลย
ใช่
โอ้ยนี่แหละครับอืม
ตอนนี้ตั้งห้าเดือนเขาให้กันหกหมื่น
ห้าเดือนใช่ไหมเนี่ย
ห้าเดือนหกหมื่น
คุณมาขอซื้อไปเป็นวัวลานนะหกหมื่น โอ้เนาะ ชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้วเมื่อกี้เลย
ชื่อกำไรอนุบาลครับ
กำไรอนุบาล
ครับ
นะกำไรอนุบาลนะครับจะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ กับลูกเกิดคอกนี้แหละครับ อีกตัวหนึ่งตัวตัวนั้นยังไงตัวนั้น
ตัวนี้ลูกเกินในคอก
ยังไงเอาเอา
ตัวนี้จะไว้ตอนครับ
อ๋อจะไว้ตอนเป็นวัวลานเนาะ
โบราณครับ
ก็ดึงออกมาก่อนนะเพื่อนเนาะ
ใช่
ก็ลองให้โตนี้ก็ลองไปซ้อมดูเนาะเป็นยังไงแต่คิดว่าไม่พลาดแน่เนาะ
ครับ ไม่พลาดครับ
ไม่น่าพลาดนี่นี่พ่อเขาเป็นตัวไหน
พ่อนี่เป็นอ่าลูกลูกดังเลยครับ
ยอดลูกยอดนะ ด่างเล็กตัวนู้นนะ
ครับ
อืมลูกเขาอยู่ในคอกโน้นนะครับ คอกที่อยู่ข้างบ้านเดี๋ยวพาไปชมคอกเขา ด่างเล็กนะครับ ข้างในไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเนาะอืมโอ้ทำคอกให้ดีอย่างดีเลย อืมอืมอืม เหมือนคอกเหมือนที่เลี้ยงแพะเลยเนี่ยนะมีบันไดขึ้น
<laughs>
คิดจะเลี้ยงแพะใช่ไหม
เมื่อก่อนคิดครับเลยครับ
เปลี่ยนโครงการ
ล้มเลิกเหนื่อย
เนี่ยแค่วัวนี่ก็แย่แล้ว
<laughs> ใช่ครับ
อ่านี่แหละครับวัวลานของ อ่า อ้อมะขามโพงนะครับ ผมเข้าใจว่าตอนแรกว่าไม่เล่นวัวลานแล้วนะครับยิงเล่นอยู่นะครับตัวเนี้ย เล่นในนามอ้อมะขามโพงเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับป้ายเนี่ยนะอ้อมะขามโพงเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยอ้อ อ้อมะขามโพงนี่อ้ออีอีวงเหรอ
หนองอีวงครับตรงนี้เขาที่ดั้งเดิมก็หนองหนองอีวงครับ
อ๋อชื่อว่าหนองอีวงใช่ไหม
เหมือนว่าเป็นหมู่อะเขาเรียกกันตามหมู่บ้านเลยครับ
อ๋อ อืม
เลยผมก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อย
หนองอีวง อ๋อก็มีสองอย่างของชื่อเนาะ
ใช่ครับ
อ้อหนองอีวงกับอ้อมะขามโพงมีสองชื่อเนาะ
ครับ
ก็มีสองชื่อยังเล่นอยู่นะครับตอนนี้ อ้อมะขามโพงนะครับ ตอนนี้ก็มีวัวอยู่แค่นี้เนาะวัวลานเนาะ
ครับ
วัวลานนอกนั้นก็ลูกแอร์ก็บอกว่าไม่มีแล้วคนเอาไปหมดแล้ว ก็เหลืออยู่ในท้อง
ครับ
ในในท้องมีมีคนจองมีอะไรไหม
อ่าในในในท้องติดจองครับ
ที่จองหมดแล้ว
ครับผม
ในท้องก็จองหมดแล้ว
ครับ
<laughs> ตายตาย โอ้ย อืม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  เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชม แม่เหล่าวัวลานอันนี้เขาเรียกว่าคอกเล็กเนาะ
คอกเล็กครับ
คอกเล็กสามสิบตัว จะมีพ่อพันธุ์อยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ด่างด่างเล็กเนาะ
ดังเล็ก
อ่าด่างเล็กซึ่งกับลูกของลูกยอดอะเนาะ
ครับ
ลูกของลูกยอดอายุตอนนี้เท่าไหร่ด่างเล็กเนี่ย
ประมาณอ่าห้าห้าขวบครับ
วันห้าขวบเนาะ กำลังหนุ่มกำลังเต็มหนุ่มอะมึงไงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูไอ้พ่อพันธุ์ก่อนแล้วกันโน่นะครับอย่าไรแล้ว นี่นะครับดูพ่อพันธุ์ก่อนแล้วก็ดูแม่ อ่ามานี่ด่างเล็ก ขอลามไว้ใช่ไหมนะไปไกลแล้วครับท่านผู้ชม ไปไกลแล้วเนอะไปแล้วไปแล้วอู้โอ้คอกถึงโน่นเลยเหรอ
ครับท่านไป้
อู ย
ไล่หนึ่งครับ
งูนู่นแล้วครับท่านผู้ชมไม่เห็นแล้วมั้งเนี่ยไกลนะ หนูไปแล้วเนี่ยด่างเล็กเนี่ย
มามามาเร็ว
เรียกเรียกมากินหญ้าใช่ไหม
มามาเร็ว
เดี๋ยวให้อ้อเรียกมากินหญ้าไม่มาแล้วเว้ยไม่มาอ้อ
มา มามาเร็ว มามาเร็ว
รู้ด้วยรู้ด้วยเขารู้ด้วย
มาเร็ว มามาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหลบดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อเรียกมาก่อนเดี๋ยวผมหลบก่อนก็ได้
มามามาเร็ว มาเร็ว มา
มันรู้
เทยาสองลูก
ด่างเล็กไม่มาเลย
อืม
ไม่มาแล้วอ้อผมว่าไม่มาแล้วไปแล้ว
มามาครับ
ไม่มาไม่มาแล้ว
ฮะมาเฮ้ยแป๊บเดียว
ไม่มา มาไหม
มา
อ๋อมั่นใจใช่ไหม
มั่นใจครับ
เดี๋ยวผมหลบก่อนนะผมหลบมันอยู่ด้านนี้ก่อน
มามาเร็ว